ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย
พระเสด็จสู่ห้วงสวงสถาน ข่าวสถานเสียงสะอื้นเต็มขื่นไข้ ค้อมบังคมบรมนาถนิราชไกล ด้วยดวงใจเปี่ยมภักรักพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทวัชรพลจำกัด และบริษัทในเครือ